หันมาอย่างเป็นมออีจอ มิดจอจาน มิดจอจาน มิดจอจานเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีอะไร พุ่มไม้กินคน <laughs> เอ้ยไอ้เพื่อนมาดูตรงนี้สิอันนี้พุ่มไม้ว่ะโอ้ไม่นะแล้วมาเสียงมีดอ้าวยิงปืนจบเกมจบครับจบจริงๆย้ายออก สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้มาอยู่กับผมนะครับวันนี้ผมมีแรงมากและวันนี้ผมจะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า Murder Mystery สอง แต่มันจะไม่ธรรมดาก็คือผมจะทำการปลอมตัวเป็นพุ่มไม้เพื่อมาดูกันว่า จะมี Murder คนไหนที่ตาดีมาก ที่จะมาเห็นผมตอนที่ผมปลอมตัวไหมหรือเขาแค่จะเดินผ่านไปแบบบื้อๆไปเลย แต่ในตอนนี้เรามารับชมในวิดีโอกันเลยครับไป เอาล่ะครับผมตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและพอเข้ามาผมก็เจอที่ซ่อนพอดีเลยถือเป็นอะไรที่โชคดีมากนะครับ มาดูกันว่าจะมีใครสังเกตหรือผิดสังเกตอะไรไหม อ่าฮะ อ่าฮะ ปกติดีนะครับ เขาก็เดินผ่านไปแวบๆเอ๊ะผมมีคนจะสงสัยอะไรได้เขาค่อยๆหันมาอย่างเป็นมออีจอ มิดจอจาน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  ขอย้ำมิดจอจาน มิดจอจาน ป้องกันได้ด้วยเวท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 ว้าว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 เวทเวทเวทโอ้ไปละไปละไปละโอโอ โอ้โหโห เมลี่คิดมัดอู้เกือบอีกนิดเดียวว่ะ ว้าว้าศพเพื่อนเต็มไปหมด ซ่อนซ่อน ซ่อนตัวนะครับซ่อนอืม ไม่มีใครเห็นหรอกครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันเดินมาค่อยจุก จบตานี้เปลี่ยนแมปนะครับอ๋อ โอ้มันมาแล้วว้าวมันมาแล้วโอดิน โอ้มันอ้อม มือปืนก็หาย เอ้ยเสียงปืน แบดอิมใช่ไหม แบดอิม เวลาจะหมดแล้วนะครับอ่าโอ้เสียง เออ ก็จะอยู่ในห้อง เกมจบครับเกมจบ easy เปลี่ยน map เปลี่ยนเซิร์ฟเอ้ยเปลี่ยนเซิร์ฟเอ้ยถูกแล้ว <laughs> เอาละครับกลับมาที่เดิมละอ่าเดี๋ยวไปซ่อนก่อนซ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 ่อนไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น ซ่อนที่เดิม เดี๋ยวขอดูหน่อยสิอ่าเหมือนเกมจะเริ่ม ใช่แหละเริ่ม อ่าแต่เป้าหมายวันนี้ก็คือต้องพรางตัวสำเร็จให้ได้สักหนึ่งครั้งฮ่าฮ่า อ่า นี่ Innocent ผมหาที่ขยับนิดๆหน่อยๆ ไม่เขาเห็น รับสายตาหน่อย อ่าฮะ นี่พุ่มไม้ตรงนี้ น่าจะปลอดภัยอยู่ครับ อันเนี้ยมันชอบแบบมีคนที่แบบเรียกว่ายังไงนะ อ่าชอบแบบเรียกว่าอยากรู้อยากเห็นเนอะนิสัยคนไทยแบบ สองจุดศูนย์ ชอบแบบ เอ้ย เอ้ย เพื่อนมาดูตรงนี้สิ อันนี้พุ่มไม้ว่ะ โอ้ ไม่นะ แล้วมาเสียงมีด อ่า ยิงปืนจบเกม จบครับ จบจริงๆ ย้ายออก เซิร์ฟเวอร์ที่สามครับ มาดูกันว่าจะ อ่า ได้ไหมครับ <laughs> เซิร์ฟเวอร์ก่อนเป็นการพากย์ที่หา นิดนึง อ่า เข้ามาอีกรอบ อุ้ย innocent ตรงนี้ผมรู้ ผมจะไปซ่อนตรงไหน มันมีที่ซ่อนสองจุด <laughs> คุณไม่เห็น ผมคือผี ผมคือนินจาฮาการิ ผมคือผีครับ มาดูกันจะเห็นผมไหม เฮ้ย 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 เหมือนจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหันเข้ามุมก่อนครับ อ่า แค่นี้ก็เนียนนิดนึงเลยครับ เนียนเนียน อุ้ย ปืน ปืนดอก เพื่อนเก็บ เพื่อนยิง เออ เกิดอะไรขึ้น มาดูกัน เกิดอะไรต่อ อ่า มันต้อง work อะ ต้อง work เอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน warp มา เป็นไปได้ไง จะนั่งนิ่งนอนใจ อยู่ตรงนี้ แบบเงียบๆ สงบ อ่า เขามาแล้วเพื่อน เขามาแล้ว โอ้โห ปามีดมาด้วย เฮ้ย เหมือนไม่เห็น เหมือนไม่เห็นครับ เหมือนไม่เห็น <laughs> เดินออกไปแล้ว นั่นตาย แคมป์ หรือเปล่า ไม่รู้ แต่มันไม่เห็น อ่า เดี๋ยวนี้ครับ เขากำลังเดินออกไปแล้วครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ไม่แน่ใจว่าตรงอัดนี่ได้เปิดตรงเมาส์ cursor หรือเปล่าครับ นั่นไง แคมป์ แคมป์แบบ camping อะ นั่นนะ โดนเชือด เขาจะเห็นไหมครับ อ่า <laughs> มัน work ว่ะ ตอนนี้ work ไหมเอ้ย เอ้ย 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 เขาเดินมา เขาเดินมา เขาเดินมาเหมือนเช็คตาย มาแล้วครับ เข้ามาในเกมเป็น innocent นะครับ อ่า ตอนตรงนี้เนียนพอไหม มันไม่เนียนนะครับ มันไม่เนียนเหมือนเขารู้กันหมด มันต้องหาที่แบบ แบบเนี้ย เนี่ยเขาซ่อนแต่รู้อะไรไป จบ พุ่มไม้นี่เนียน นะ นั่น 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 นี่ไงพุ่มไม้ไม่ตายจริง เออ นี่ไง ออกไป ถ้าจะมาเสียเวลาตรงนี้ก็ขอให้โชคดีนะ เดี๋ยวก็จะมีคนไปเก็บปืนแล้วก็มายิง เสียใจ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองผล นี่ไง แต่ตอนนี้ เอาละก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ โอ้ พุ่มไม้กินคน เอเอ เข้ามาสิ <laughs> สวัสดีครับ ผมคือพุ่มไม้ เฮ้ย ทำไมจะมาเนียนฉากนี้ไม่ได้นะ ใช่แล้วเขาว่าคือพุ่มไม้ พุ่มไม้ พุ่มไม้ มีพิษมีภัยครับ มีพิษมีภัย เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีอะไร พุ่มไม้กินคน <laughs> รอคนมาเชื่อครับ ใช่แล้วครับ ผมรอคนมาเชือด เวทบีไรแบ็กอะไร ไม่สนแล้วพุ่มไม้ออกไล่ฆ่าคนแล้ว ผู้ไม้มาใหม่ครับ ผู้ไม้ยาสลบ ผู้ไม้อาบยาสลบ เสียงเท้า มีไหม ไม่มี ผู้ไม้อาบยาสลบครับ มา มีไหม เอ้า ชนะเฉย ผู้ไม้อาบยาสลบชนะ นั่งแม่งเลย <laughs> ก็เอาล่ะครับ วันนี้ผมขอปิดคลิปเป็นเพียงเท่านี้ มันได้ผลแบบกึ่งๆ แต่พอดูไปดูมามันก็ทำให้เขารู้ตัวได้นะครับ แล้วถ้าคุณอยากให้ผมมี part ที่สอง หรืออะไรที่เกรียนกว่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย